โอ้ คลิปนี้ก็จะพามาชมครับใน วันนี้ส่งงาน ส่งงาน Power Amp ครับ ให้กับ TE ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ
รถตู้เมงรอกรอก
นี่ครับอาจารย์มาชยกด้วยอันนี้ อาจารย์จีริพ้องนี่ทวนนะ
ยังเคยหยุดงานใช่ไหมมารถกระบะ
ห้า เค ครับผม ห้า เค ห้าแท่น
มันเด้อ แล้วที่สเกล
น่าจะเบากว่าตัว เก้า เค อยู่
ลองไปดูดีเลย
เออเออเออ
ของใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่มันคนทำครับมันคนผลิต
คุณทำใหญ่กว่า
ห้าแท่น ทั้งหมดห้าแท่นครับผม ห้า เค พร้อมสั่นสะเทือนแน่นอนครับ งานนี้
เอ๊ะ
จะจับจะนับ
เออใครทำแร็กให้นี่สวยจน สวยจัง
โอ้
แท่นแท่นสุดท้ายแล้วครับนี่
หนัก
มันเสียนแต่เจอเสียน
ตอนนี้น้ำ
นี่เบอร์ กายจบเนี่ยจบเนี้ย เลิกรู้ติ
คุยเกี่ยว
ทีเนี้ย
สวยงามครับผมห้าแท่นครับ ขับเบส สิบแปดนิ้วสี่สิบดอกครับ
เอา ที่เกิดกันบ้าน เดี๋ยวผมนะไป
สติ๊กเกอร์ค่อยติด
เดี๋ยวเธอเอาที่เกินตัวบนรถ
ค่อยค่อยติดตอน ออกงานเนี่ย
กันบ้าน
เราออกงานเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้
จำแต่งงานผมโยกมองงาน หลักของ
มีเสื้อด้วยครับ นี่
เธอบัวดอลบัวดอล
อันนี้อันนี้อันนี้สงสัยต้องต้องให้ตากล้องด้วยหนึ่ง
โทรเลย ส่ง แต่ลงจำยมสิ
ส่งงานครับผมนะก็ เพิ่มเติมงานด่วนมาได้เลยครับนี่พร้อมออกงานครับ
มีการพูดคือเจ้า
ห้าแท่น
นะมีการพูดคือเจ้านะเป็นอะไรผมเลย
ពីដើមទីរួចក៏វាចង់ខាងនេះ
คือเจ้า
នោះ។